เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง ซัลเวชัน ซีซั่นที่ 1 EP ที่ 4 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดู ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย หลังจากที่เกิดเรื่องวุ่นวายกับรัฐบาล ตอนนี้แดเลียสก็มาประมูลงานศิลปะ เกตโทรมาแดเลียสก็ไม่รับ ทางพวกของแฮร์ริสตอนนี้ก็พยายามหาทางแก้ หาทางกู้คืน IO โผกลับมาให้ได้ ตอนนี้เหลือเวลาแค่ 12 ชั่วโมง ถ้าไม่ทันก็คือภารกิจของเขาจะไม่สำเร็จ อุกกาบาตจะเลยวงโคจรไป ตอนนี้เป้าหมายของรัฐบาลก็คือตามตัวแฮกเกอร์คนนั้นมาให้ได้ แล้วก็เอายานกลับคืนมา แฮร์ริสก็มาคุยกับเกตนี่ติดต่อแดเลียสได้มั่งหรือเปล่าเนี่ย เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแดเลียสหายไปไหน งั้นมันก็น่าแปลกนะ อยู่ๆแดเลียสก็หายไป ทั้งๆที่เพิ่งเกิดเรื่องวุ่นวายขนาดนั้น แฮร์ริสก็เลยถามเกตว่านี่แดเลียสได้บอกใบ้อะไรสักอย่างไว้หรือเปล่าว่าเขามีแผนจะทำอะไรกันแน่ เกตก็เลยเอาโทรศัพท์ให้ดู เมื่อคืนแดเลียสส่งข้อความนี้มา เธอเองก็ยังไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ เป็นข้อความขอโทษจากแดเลียสและเขายังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้รอด แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่จิลเลียนได้มาทำงานที่แทนอินดัสทรีจิลเลียนเองก็เครียดอยู่พอสมควร เพราะเธอก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งอะไรมากเลียมก็เลยพาจิลเลียนมาดูนี่ นี่คือสะเก็ดดาวหายาก มันตกมาจากอวกาศ ไอหินนี้มีความสมมาตรมากแล้วก็สวยมากด้วย ซึ่งในโลกไม่เคยมีหินแบบนี้เลย มันแปลกแต่ว่าสวย มันก็เหมือนจิลเลียนนั่นแหละ จีบผู้หญิงซะอย่างนั้น จิลเลียนเนี่ยทำได้อยู่แล้ว งานแค่นี้เอง พอจิลเลียนขึ้นไปทำงานเลียมก็ได้ยินเสียงประกาศเรียกตัวรปภมาที่หน้าบริษัท พอเขาออกไปที่หน้าบริษัท ก็เจอคนของรัฐบาลมารออยู่แล้ว และที่มาที่นี่ก็เพื่อมาตามหาแดเลียส เกตก็เลยส่งสัญญาณไปหาเลียมบอกว่ามาเจอกันหน่อย เธอก็มาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เลียมฟัง เกตก็ถามว่านี่พอจะรู้ไหมว่าแดเลียสอยู่ที่ไหน เลียมบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเองก็ไม่เห็นแดเลียสตั้งแต่ตอนที่ EM ได้ระเบิดแล้ว เกตก็ถามว่านี่คิดว่าแดเลียสแฮกนาซาได้หรือเปล่าทำได้กับทำหรือเปล่านี่มันคนละคำถามกันเลยนะ เกตก็เลยถามเลียมว่าแล้วเลียมเนี่ยไว้ใจแดเลียสหรือเปล่า เลียมเองก็ไม่ได้ตอบ เหมือนงานจะเข้าพวกเราแล้ว เธอก็เลยถามว่าแล้วยูเรเนียมเนี่ยอยู่ที่ไหน ไอยูเรเนียมที่เอามาทำ EM ได้ไง เลียมก็งงๆ EM ได้มันไม่เคยใช้ยูเรเนียมนะ เกตก็เอาถ้าไม่ใช้แล้วแดเลียสจะเอาไปทำอะไร ตอนนี้แดเลียสมาอยู่กับลาสโล ก็ไปขนของที่ประมูลมากับออฟฟิศ จากนั้นพวกคนของรัฐบาลก็ขับรถมาหาแดเลียส แดเลียสยังงงๆอยู่เลย นี่มารับเขาเองเลยเหรอ มันเนื่องในโอกาสอะไรเนี่ย แฮร์ริสบอกว่าตอนนี้แดเลียสแทนถูกจับและข้อหาเป็นกบฏต่อสหรัฐเฮ้ยกบฏอะไรวะ กูยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเนี่ย แฮร์ริสถูกพามาที่ห้องสอบสวน แฮร์ริสบอกว่าตอนนี้เรามีเวลาแค่ 10 ชั่วโมง ในการที่จะกู้ไอโอโพกลับมา แล้วก็ทำภารกิจให้มันสำเร็จ ถ้าแดเลียสเกิดมีพยานที่อยู่ หรือว่ามีหลักฐานอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็รีบบอกมาได้เลย แดเลียสก็บอกว่าเขาไม่ผิด เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งนั้น แล้วทำไมเขาต้องทำตามคำสั่งของแฮร์ริสด้วย แฮร์ริสก็เลยเอาคดีที่มีคนฟ้องแทนอินดัสทรีมาให้ดู มีบริษัทยักษ์ใหญ่ 6 บริษัทที่ยื่นฟ้องแดเลียสข้อหาโจรกรรมข้อมูล เดเลียสมันก็รู้ดีนี่ งั้นก็น่าจะรู้ด้วยว่าไอ้พวกนั้นแหละที่มันขโมยข้อมูลไปจากเขาก่อน แล้วเขาก็ฟ้องกลับแล้วด้วย งั้นเมื่อเช้าที่เรายึดฮาร์ดดิสก์จากแทนอินดัสทรีมา ในนั้นข้อมูลถูกลบออกไปหมดแล้วมันหมายความว่ายังไงเอ้าก็มันมีปุ่มลบอัตโนมัติไงมีเอาไว้สำหรับป้องกันการขโมยเลียสบอกให้เลิกยุ่งกับเขาเหอะตอนนี้แฮร์รี่ก็ทำอะไรเสียเวลาเปล่าคนร้ายตัวจริงไม่ใช่เขาหรอกแฮร์รี่ก็เอาข้อความที่แดเลียสเคยส่งให้เกตดูและข้อความนี้มันหมายความว่าอะไรไออีกวิธีหนึ่งที่ว่านี้มันคืออะไรแฮกนาซานี่คือแผนของแดเลียสใช่ไหมแดเลียสรู้อยู่แล้วว่าเกตดูเขาอยู่เกตจริงๆก็ไม่น่าคิดไปได้ถึงขนาดนี้ด็อกเตอร์บอกว่าตอนนี้เราได้เบาะแสมาแล้วเลียมกับอาจารย์ก็มานั่งสร้างเครื่อง EM ได้ต่ออาจารย์เขาก็ลองวิเคราะห์สาเหตุดูว่าทำไมเครื่อง EM ได้ถึงระเบิดพอดูจากค่าที่อ่านได้ไอ้เครื่องนี้ยังไงก็พังแน่นอนเพราะว่ามันมีคลื่นกระจายออกไปด้านนอกพอเพิ่มพลังงานเข้าไปมันก็เลยเกิด overload ไม่รู้อะไรที่ทำให้คลื่นมันออกไปด้านนอกเลียมเขาก็ลองมาคิดเรื่องแดเลียสดูหรือว่าบางทีที่พวกเราทำงานกันอยู่ที่นี่มันอาจจะไม่มีประโยชน์จริงๆตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นแผนของแดเลียสซึ่งแดเลียสก็น่าจะมีแผนของตัวเองอยู่แล้วจิลเลียนมาทำงานวันแรกก็โดนรับน้องเลยหัวหน้าโครงการเขาก็ถามว่านี่รู้อะไรไหมเกี่ยวกับตัวเลข160งั้นก็จะขอฟังความเห็นของเด็กใหม่หน่อยถามว่าจิลเลียนเนี่ยจบจากที่ไหนเหรอจากฮาร์วาร์ดหรือว่า MIT จิลเลียนบอกจบจากบอสตันเลยไม่มีอะไรเลยส่วนผลงานที่เคยทำมาก็เป็นหนังสือที่เธอเขียนขึ้นเองแล้วก็พิมพ์เองขายอยู่ที่บ้านทุกคนในห้องเลย <laughs> เดเลียสเอาผู้หญิงคนนี้มาทำไมวะเนี่ยเก่งก็ไม่เก่งชื่อเสียงก็ไม่มีหัวหน้าก็เลยถามต่อว่าตกลงว่าจิลเลียนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวเลข160เธอก็เลยบอกว่าตัวเลข160มันก็คือจำนวนประชากรที่น้อยที่สุดไงที่เดเลียสอยากได้ใช่ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ปัญหาก็คือเราจะเลือกใคร160คนจาก 7,000 ล้านคนที่มีอยู่ทั่วโลกและตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนที่พวกเราได้รับหน้าที่จากแดเลียสแทนพวกเราก็คือกลุ่มที่มีปัญญาที่สุดที่เขาเลือกมาเป็นนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์แล้วก็มีนักเขียนด้วยก็คือต้องเลือกคน160คนไปสร้างนิคมบนดาวอังคารด็อกเตอร์บอกว่าตอนนี้เราตรวจเจอสัญญาณเป็นที่ที่น่าจะแฮกจานดาวเทียมของเราแล้วแต่ว่าสัญญาณส่งมาจากที่นี่บริษัทแทนอินดัสทรีหลักฐานก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ว่าแดเลียสเป็นคนแฮกจานดาวเทียมนี่มันเหลือเวลาแค่9ชั่วโมงแล้วด้วยแคร์ก็เลยแนะนำว่าเราต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญมาแล้วมั้งมีคนเดินมาบอกแคร์ว่าตอนนี้แดเลียสยอมพูดแล้วแต่จะพูดแค่กับเกตคนเดียวเกตก็เลยมาหาแดเลียสแม้แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเกตบอกว่ารีบบอกมาเถอะว่าแดเลียสทำแบบนี้ทำไมตอนนี้พวกเขาจะส่งคนเข้ามาแล้วถ้าแดเลียสไม่ยอมพูดอะไรอาจจะได้ตายจริงๆก็ได้และอีกอย่างก็เพิ่งรู้ว่า EM ไดมันไม่ได้ใช้ยูเรเนียมแต่เดเลียสก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่มีเหตุผลที่จะทำเรื่องนี้และทำไมเขาต้องทำเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าหน่วยข่าวกรองได้รับการยืนยันแล้วว่าสัญญาณแฮ็กมาจากที่แทนอินดัสทรีเพราะฉะนั้นแดเลียสรีบยอมรับมาเถอะหลักฐานตอนนี้มันแน่นหนามากแดเลียสไม่รู้เครียดหรือเป็นอะไรเขาก็เริ่มกัดนิ้วตัวเองและถ้าที่เกตพูดมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแสดงว่ามันมีไส้ศึกอยู่ที่บริษัทของเขาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีจริงๆตอนนี้ทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายแดเลียสก็เลยขอร้องว่าเกตช่วยไปหาตัวให้หน่อยว่าไอ้ไส้ศึกคนนั้นมันเป็นใครกันแน่แล้วก็ไปหาซัลเวชั่นเกตรู้สึกได้ว่าแดเลียสกำลังบอกอะไรเธอสักอย่างพอเธอไปที่บริษัทของแดเลียส test ระบบ AI ของบริษัทก็เข้าใจว่าเกตคือแดเลียสเอ้ยหรือว่าไอ้เครื่องนี้มันทักคนผิดวะเธอก็ลองเดินเข้าไปประตูอีกรอบนึง AI เนี่ยก็ยังสวัสดีแดเลียสเหมือนเดิมเธอก็ลองนึกดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นแดเลียสพยายามเอาของบางอย่างออกจากมือตัวเองก็เข้ามากอดเธอแถมยังบอกให้ไปหาซัลเวชั่นอีกพอล้วงกระเป๋าก็เจออะไรสักอย่างที่แดเลียสแอบเอามายัดไว้ลัดโลหัวหน้ารปภ.ก็เดินมาหาเขาก็สงสัยว่าเกตทำได้ยังไง ทำไมประตูนี้ถึงนึกว่าเกตเป็นแดเลียสเกตบอกก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยระบบคงรวนแล้วมั้งเธอก็เลยขอตัวก่อนว่าจะไปหาเลียมสักหน่อยแคร์ก็ไปตามนักสอบสวนมืออาชีพมาละได้เวลาที่จะเล่นบทโหดกับแดเลียสสักทีจินเลียนตอนนี้ก็ยังคงโดนรับน้องอยู่หัวหน้าก็เอารูปคนมาให้ดูพวกเราควรเลือกข้อเด่นอะไรจากผู้คนเหล่านี้ดีอย่างแรกๆที่คิดได้ก็คือพวก IQ สูงพันธุกรรมดีมีความสมบูรณ์แบบทักษะฝีมือดีแต่ว่ามันจะจัดความสำคัญยังไงจินเลียนก็เลยถามว่าแล้วพวกนักดนตรีศิลปินไม่เอาไปใส่ไว้ด้วยเหรอแล้วแวนโก๊ะซ่อมเครื่องยนต์เป็นไหมล่ะจะเอาคนพวกนี้ไปทำไมเอ๊ะนี่มันกวนตีนเว้ยจินเลียนเข้าใจว่ามันต้องเลือกสิ่งที่มีประโยชน์มาก่อนแต่ถ้าเราจะสร้างนิคมบนดาวอังคารใหม่ขึ้นมาจริงๆอย่างน้อยมันก็ต้องเลือกสิ่งที่คิดว่ามันยังมีความเป็นมนุษย์อยู่อย่างเช่นพวกที่เขียนอักษรธรรมไว้บนกำแพงถ้าเราไม่มีคนพวกนั้นเราก็จะไม่รู้เลยว่าเรามาจากที่ไหนไอ้นี่ก็บอกว่าถ้าตายกันหมดมันจะวาดรูปได้ไหมล่ะท้อใจเลยเถียงกันไปเถียงกันมาจนจิเลียนโมโหตกลงว่าพวกเราจะยึดแนวทางไหนกันแน่เพื่อที่จะให้มีชีวิตรอดอย่างเดียวแค่นั้นเหรอหัวหน้าก็เลยบอกว่างั้นทุกคนไปพักกันก่อนจินเลียนก็เดินไปพักแบบหงุดหงิดเลียมก็ถามว่านี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยจินเลียนก็สงสัยว่าเธอมาทำอะไรที่นี่กันแน่ไอ้พวกคนที่เธอทำงานด้วยทุกคนมีแต่ระดับ IQ สูงๆทั้งนั้นเป็นนักวิชาการจากฮาร์วาร์ดแล้วก็นักวิทยาศาสตร์จาก MIT ส่วนเธอมันก็แค่คนที่พิมพ์หนังสือขายอยู่ที่บ้านแค่นั้นเองเลียมก็เข้าใจแต่ว่าแดเลียสเนี่ยมีเหตุผลสลับทุกอย่างแล้วที่แดเลียสเลือกคุณมาที่นี่เขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในตัวจินเลียนที่คนอื่นยังมองไม่เห็นเกตเดินเข้ามาหาเลียมพอดีเธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญมากและต้องคุยกันเดี๋ยวนี้เลยเกตบอกว่าตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วเลียมรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรเลียมลองเช็คเครื่องดูมันเป็นเครื่องสื่อสารสนามใกล้เอาไว้ฝังในร่างกายมนุษย์ก็เพื่อความปลอดภัยเลียมลองดูข้อมูลไอชิปตัวนี้มันติด GPS เอาไว้ด้วยแล้วก็บันทึกการเคลื่อนไหวไว้ทั้งหมดเกตก็ไม่เข้าใจว่าตกลงแดเลียสให้ไอชิปนี้มาทำไมกันแน่เลียมเดาว่าแดเลียสคงอยากให้เกตเจอบางสิ่งที่มีแต่เขาที่เข้าถึงได้เกตก็เฮ้ยเราลองมาคิดดูใหม่เลียมบอกว่าชิปตัวนี้มันบันทึกการเคลื่อนไหวเอาไว้งั้นลองเช็คดูได้ไหมว่าตอนที่ยานถูกแฮ็กแดเลียสอยู่ที่ไหนเลียมก็คิดว่าน่าจะเช็คได้นะพอลองเช็คดูแดเลียสไปอยู่แถวๆป่าห่างจากที่นี่แค่1 กิโลเองแต่ว่าที่นั่นนี่ไม่มีอะไรเลยแล้วแดเลียสจะไปอยู่ที่นั่นทำไมทางร้านโลก็จับตาดูเลียมกับเกตดูเหมือนว่าเขาคิดจะทำอะไรบางอย่างเลียมกับเกตก็นั่งรถมาถึงจุดที่แดเลียสเคยอยู่พอมองดูรอบๆเกตก็คิดว่าใช่ตึกนั้นหรือเปล่าที่แดเลียสอยากให้เรามาพอเข้าไปที่หน้าประตูประตูมันก็เปิดเองพอเข้าใจว่าแดเลียสมาที่นี่ทั้งคู่เข้ามาที่นี่แบบงงๆไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไรกันแน่พอระบบมันตรวจพบว่าแดเลียสเข้ามาที่นี่มันก็เลยเปิดไฟให้อัตโนมัติทั้งสองคนก็ได้เจอกับสิ่งที่แดเลียสกำลังทำอยู่มันก็คือยานอวกาศเกตก็รู้แล้วว่า ซัลเวชัน คืออะไรมันก็คือชื่อยานอวกาศลำนี้นี่เองพอเลียมเห็นยานอวกาศนี่ไงแดเลียสมันไม่ได้อยากช่วยโลกตั้งแต่แรกแล้วเขาแค่อยากไปจากโลกแล้วก็ไปครองอวกาศพวกเราทุกคนเนี่ยถูกหลอกหมดเลยเกตก็ลองสำรวจดูรอบๆห้องแล้วก็เจอกับงานศิลปะมีค่ามากมายแดเลียสสะสมเอาไว้อย่างไบเบิลฉบับพูเทนเบิร์กแล้วก็มีภาพวาดของแวนโกะอีกมีโทเฟนหมายเลข9ก็มีแถมยังมีสำเนาต้นฉบับสิทธิพลเมืองฉบับแรกอีกมันน่าแปลกนะว่าไหมทำไมไอคนที่มันอยากให้โลกแตกถึงอยากเก็บชิ้นงานชิ้นเอกพวกนี้ไว้ทั้งหมดแถมแดเลียสบอกว่าอยากให้เกตเจอซัลเวชันมันก็น่าจะมีเหตุผลมากกว่านี้เลียมก็ขอดูมือถือของเกตหน่อยพอเอามือถือมาดูสัญญาณไม่มีพอลองไปเช็คที่คอม คอมเองก็ไม่มีสัญญาณเหมือนกันเลียมก็เลยเข้าใจว่าที่ฐานเก็บยานที่นี่มันจะเป็นจุดบอดของจานดาวเทียมอยู่ทำให้ส่งสัญญาณไม่ได้โทรออกไม่ได้ใช้เน็ตก็ไม่ได้แล้วถ้าเดเลียสอยู่ที่นี่จริงไอคนที่มันแฮกยานต้องไม่ใช่เดเลียสแน่นอนแต่ว่านะทำไมเดเลียสต้องยอมถูกทรมานด้วยทั้งที่พยานของเขาก็แน่นหนาซะขนาดนี้เกตก็หันไปเจอยูเรเนียมเธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเพราะว่าเดเลียสกำลังช่วยเธออยู่ยูเรเนียมที่อยู่ที่นี่มันอาจจะถูกตรวจสอบย้อนไปหาเกตก็ได้ถ้าเกิดเดเลียสอยากรอดจริงๆก็แค่บอกความจริงไปทั้งหมดเกตก็จะเป็นคนซวยแทนเลียมก็มันก็จริงเรื่อง EM Drive มันไม่ต้องใช้พลังงานเชื้อเพลิงแต่ว่า ซัลเวชัน มันต้องใช้แสดงว่ายานนี้ก็คือหลักประกันอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นยานลำนี้จะทำให้พวกเรารอดตายได้เลียมถามว่าแล้วทีนี้จะช่วยเดเลียสยังไงถ้าไม่ใช้พยานก็ต้องหาไส้ศึกให้เจอไงว่าไอคนนั้นมันเป็นใครตอนนี้เดเลียสก็เริ่มโดนสอบสวนแหมปล่อยให้รอซะตั้งนานทีแรกเข้ามานึกว่าจะสวยกว่านี้ด้วยความปากดีก็เลยมอบรางวัลให้ไปทีหนึ่งฟันหลุดแล้วมั้งกูว่าเกตกับเลียมก็กลับมาที่ห้องทำงานของเดเลียสก็เจอลาโลรออยู่ที่ห้องลาโลก็เลยถามว่านี่พวกคุณมาทำอะไรที่ห้องของเดเลียสเกตเองก็อยากถามคำถามนี้เหมือนกันเธออยากให้ลาโลอธิบายมันทั้งหมดไม่งั้นเธอจะแจ้ง FBI มาจับลาโลข้อหาแฮกยานอวกาศของสหรัฐเดเลียสก็โดนทรมานอยู่ตอนนี้ไอ้นี่ก็บอกว่ามีคำถามมาถามเดเลียสหนึ่งคำถามตอนนี้เดเลียสทำงานให้ใครแล้วรหัสผ่านคืออะไรแล้วจะกลับมาควบคุมยานได้เมื่อไหร่โอ้ยขอหายใจหน่อยโหไหนบอกถามคำถามเดียวมึงถามไปตั้ง3คำถามมึงนับเลขเป็นปะเนี่ยนี่ปากดีอย่างนี้โดนต่อเลยถึงจะทรมานเดเลียสไปเรื่อยๆแต่ว่าเดเลียสไม่ยอมพูดอะไรเลยแฮร์ริสเขาก็ดูอยู่เขาเองก็ไม่ค่อยชอบวิธีการนี้เท่าไหร่เพราะว่าทำไปมันก็ไร้ประโยชน์แล้วโลอธิบายให้เกตฟังว่าเขามาที่นี่ทำไมเขาก็ลองเช็คช่องสัญญาณทั้งหมด 2,200 ช่องก็ไม่เจอช่องไหนที่ส่งสัญญาณไปแฮกนาซาเลยแต่มันก็มีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งเดเลียสเนี่ยเคยปิด firewall เพราะว่ามันรบกวนการประชุมทางโฮโลแกรมของเขามันก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะใช้เครื่องส่วนตัวที่อยู่ในอาคารและไส้ศึกคนนั้นก็ดันไปเห็นเข้าพอดีแต่ประเด็นคือมันอยู่จุดไหนล่ะตึกในบริษัทก็ใหญ่ซะขนาดนี้เวลาก็เหลืออีกไม่มากแล้วด้วยมันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยยกเว้นแต่เดเลียสจะเป็นคนบอกเองว่าจุดไหนคือจุดที่ไม่ปลอดภัยในบริษัทของเขาเลียมลองมาคิดดูเรื่องทั้งหมดตกลงว่าเดเลียสจะให้เขาสร้าง EM ได้ทำไมเกตก็บอกว่าเอ้าแผนแรกก็คือเลียมไงเลียมเนี่ยคือแผน A แล้วส่วนยานที่เขาสร้างอยู่คือแผน B เลียมรีบไปสร้าง EM ได้ให้มันเสร็จเถอะเลียมก็โอเคได้เลยจากนั้นเกตก็โทรไปหาหน่วยงานรัฐแล้วก็ขอประวัติคนที่ชื่อลัดโลมาอาจารย์เห็นเลียมกลับมาก็โอ้โหหายไปซะนานเลยมึงไปชงกาแฟแถวไหนมาเนี่ยเลียมก็ถามว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วอาจารย์หาสาเหตุเจอหรือยังอาจารย์บอกมึงดูเอาเองเลยเลียมก็ลองสแกนดูคลื่นไมโครเวฟมันถูกดูดซับไปหมดเลยแล้วมันก็หลุดออกไปด้านนอกสาเหตุเพราะว่าในห้องเครื่องมีตัวสะท้อนไม่มากพอแล้วถ้าเกิดเราหาตัวสะท้อนที่ดีกว่านี้ได้ไอ้เครื่องนี้มันก็น่าจะใช้ได้อาจารย์ก็นั่นแหละที่จะบอกตอนนี้เดเลียก็โดนทรมานอยู่พักใหญ่แคร์ก็เลยตัดสินใจว่าจะให้ใช้สารเคมี R4 แฮร์ริสบอกว่านี่มันจะเกินไปหรือเปล่าไอยาตัวนี้มันออกฤทธิ์แรงเกินไป เดี๋ยวแดเลียสก็เออหรอกแต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วไงเกตก็เดินเข้ามาทันพอดีแนะนำให้ปล่อยแดเลียสออกมาก่อนแดเลียสไม่ใช่คนผิดแต่ถ้าอยากทำภารกิจให้มันสำเร็จตอนนี้เราต้องใช้แดเลียสเกตมั่นใจมากว่าไม่ใช่ฝีมือของแดเลียสจะให้เอาชีวิตหรือหน้าที่การงานเธอเป็นเดิมพันเลยก็ได้ตอนนี้ทางข้างในกำลังจะฉีดยาแดเลียสพอดีแฮร์ริสก็รีบเข้ามาห้ามไว้ตอนนี้มีคำสั่งใหม่ให้แก้มัดแดเลียสแล้วก็ปล่อยตัวออกมาเกตก็เข้ามาถามว่าเป็นไงมั่งตอนนี้เราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนี่เกตเจอซัลเวชันแล้วใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่แต่ยังไม่เจอไส้ศึกลาโลเขาคิดว่าไอ้แฮกเกอร์มันน่าจะใช้เครือข่ายที่ไม่ปลอดภัยที่อยู่ในแทนอินดัสทรีเดเลียสก็ลองนึกดูว่าไอ้เครื่องไหนที่มันไม่ปลอดภัยต่อระบบของเขาเดเลียสก็นึกออกแล้วตอนนี้เขาต้องการโทรศัพท์ทางเลียมก็มานั่งนึกว่าจะใช้วัสดุอะไรที่มาดูดซับคลื่นดีลองมาหลายอย่างแล้วยังไม่เจอเลยอาจารย์ก็บอกว่าเพนทากอนโทรมาพอดีเลยเดเลียสเป็นคนโทรมาเองเขารู้แล้วว่าแฮกเกอร์มันแฮกมาจากที่ไหนเขาก็สั่งให้เลียมไปที่ห้องพักผ่อนเดี๋ยวนี้เลยพอเลียมมาถึงเดเลียสก็สั่งให้ไปที่ตู้เกมที่อยู่ตรงมุมห้องแล้วก็เปิดฝาหลังออกมาเดเลียสก็มองหาตู้ไหนวะไอ้ตู้นี้ใช่ไหมจากนั้นเขาก็เปิดฝาหลังออกมาเลียมลองค้นดูก็เจอสิ่งที่ไม่น่าจะอยู่ในตู้นี้และน่าจะเป็น micro PC เดเลียสก็สั่งให้เปิดเครื่องเลยพอเลียมลองเปิดเครื่องระบบก็เริ่มทำงานมันก็ไม่รู้มีใครมาติดตั้งไอ้เครื่องนี้แล้วก็เจาะเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์แทนอินดัสทรีแล้วก็ส่งสัญญาณจำลองจากนั้นก็ตัดสัญญาณของนาซาแต่เลียมคิดว่าเขาปิดไอ้เครื่องนี้ได้พอเลียมปิดไอ้เครื่องที่ว่าสัญญาณมันก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมมันก็มีคนแจ้งแฮร์ริสว่าตอนนี้เรากลับมาควบคุมยานได้แล้วจากนั้นก็เริ่มภารกิจต่อได้แต่ดาวเทียมไอโอผมมันก็เกิดเหตุการณ์ผิดปกติมันมีสัญญาณแทรกแซงมากเกินไปแถมยังมีแรงโน้มถ่วงจากดาวพฤหัสอีกทำให้ตอนนี้ยานกำลังจะตกทำให้ภารกิจนี้ล้มเหลวไปแฮร์ริสก็เลยมาถามแดเลียสว่านี่พอจะรู้ไหมว่าลูกน้องของแดเลียสใครสักคนที่พอจะมีฝีมือเข้ามาแฮกนาซาได้แดเลียสเองก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ไม่น่าจะมีคนแบบนั้นอยู่ในบริษัทเขาเกตก็เพิ่งได้รับข้อมูลของลาสโลพอลองอ่านข้อมูลดูลาสโลมีประวัติการขโมยข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์แถมยังเคยติดคุกมาแล้ว7 ปีข้อหาแฮกข้อมูลอีกแถมประวัติของลาสโลเดเลียสก็เป็นคนจ่ายเงินเพื่อให้ลบประวัติของเขาอีกแต่เขาก็ยังยืนยันว่าลาสโลยังไงก็ไม่ใช่คนร้ายแล้วลาสโลก็คือคนที่เขาไว้ใจที่สุดในโลกลาสโลไม่ได้ทำแน่แฮร์ริสบอกว่าคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้จากที่ไม่เคยโกหกก็โกหกแล้วก็แอบทำลับหลังคุณนั่งฟังอยู่ดีๆเข้าตัวเฉยลาสโลตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องของแดเลียสแล้วก็กำลังดูกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ามีใครสักคนที่กำลังทำอะไรอยู่กับตู้เกมเลียมก็มานั่งนึกอยู่ตอนนี้เขายังหาวัตถุที่มาใช้กับ EM ไดไม่เจอเลยส่วนจิเลียนเองก็เริ่มท้อกับงานเจอแต่คนฉลาดพวกนั้นมีแต่สมองทั้งนั้นเลยเลียมก็ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอกเพราะว่าจิเลียนเนี่ยไม่เหมือนใครที่อยู่ในโลกเลยเหมือนกับของที่มาจากนอกโลกเลียมก็เลยนึกขึ้นมาได้มันยังมีเศษอุกกาบาตที่เรายังไม่ได้ลองใช้กับเครื่อง EM ไดอยู่อีกนี่หว่าพอเลียมนึกขึ้นได้ก็รีบวิ่งไปที่เศษอุกกาบาตตอนแรกก็กะจะพังตู้เข้าไปพอลองนึกอีกทีก็สั่งให้เทสเปิดตู้นี้ออกมาเดเลียสกับคนของรัฐบาลก็รีบกลับมาที่บริษัทจากนั้นก็รีบไปหาลาสโลพนักงานก็บอกว่าล่าสุดลาสโลไปที่บ้านต้นไม้พอมาถึงก็เห็นลาสโลนั่งรออยู่แล้วเดเลียสบอกว่าพวกเราเดี๋ยวจะมีเรื่องคุยกันหน่อยแต่พอเข้าไปคุยกับลาสโลดูเหมือนว่าเขาจะฆ่าตัวตายไปแล้วมีปืนตกอยู่แล้วก็กระสุนยิงเข้าที่หัวแฮร์ริสก็เข้าใจว่าลาสโลเขาคงรู้สึกตัวว่าตัวเองคงไม่รอดแน่นอนเขาก็เลยฆ่าตัวตายแล้วลาสโลเนี่ยทำงานให้ใครกันแน่ตอนนี้จิเลียนก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมส่วนเลียมเองก็เริ่มเอาอุกกาบาตมาทำ EM ได ทางเดเลียก็ยังคงมุ่งหน้าสร้างซัลเวชันต่อไป พอเลียมส่งสัญญาณสั่งให้ EM ได้ทำงาน มันก็เริ่มขยับเลียมก็ไปเรียกอาจารย์อาจารย์รีบตื่นมาเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเราจะสร้าง EM ได้สำเร็จแล้ว และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับสำหรับใครที่อยาก donate เพื่อเข้ามาสนับสนุนกันก็ donate กันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างเลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ